สวัสดีค่ะ
วันนี้กลุ่มพวกเรามานำเสนอเรื่อง ชาวพื้นเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับผลกระทบจากการปกครองของจักรวรรดินิยมได้อย่างไร เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือเอเชียอาคเนย์ เป็นพื้นที่ในทวีปเอเชีย ตั้งอยู่บนรอยต่อของแผ่นทวีปอยู่ ซึ่งเรามีการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก และการประทุของภูเขาไฟอย่างต่อเนื่อง ประกอบด้วยดินแดนและเกาะด้านตะวันออก และตะวันตกเฉียงใต้ของเอเชียแผ่นดินใหญ่ และแม้ว่าโดยทางการเมืองแล้วหมู่เกาะอันดามันจะเป็นของอินเดีย แต่ทางภูมิศาสตร์แล้วถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เดิมทีเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังไม่รวมอาณาเขตที่กว้างกว่านั้น รวมไปถึงตอนใต้ของจีน ฮ่องกง และไต้หวัน แต่เนื่องจากระยะหลังใช้หลักการการแบ่งทางการเมือง ทำให้ส่วนดังกล่าวจะถูกรวมเข้ากับบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ
ลัทธิจักรวรรดินิยม ลัทธิจักรวรรดินิยม เป็นแนวความคิดของชาติมหาอำนาจในยุโรป อำนาจและอิทธิพลของตนเข้าครอบครองดินแดนที่ล้าหลัง และด้อยความเจริญในทวีปต่างๆ เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ทั้งทางการเมืองและเศรษฐกิจ เช่น แหล่งวัตถุดิบและตลาดระบายสินค้า ชาวยุโรปเข้ายึดครองดินแดนของชนชาติต่างๆ ในรูปแบบของการล่าอาณานิคม Colonization
ภาพรวมผลกระทบที่เกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภายใต้การปกครองของจักรวรรดินิยม หนึ่ง จักรวรรดินิยมเข้ามา เอส อี เอ มีจุดประสงค์ดั้งเดิมที่แตกต่างกัน สอง จุดประสงค์หลักเพื่อการค้าขายและขยายอิทธิพล ไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้ามายึดครอง สาม การแข่งขันการรักษาผลประโยชน์ กีดกันจักรวรรดินิยมอื่น และสถานการณ์ในภูมิภาคทำให้จักรวรรดินิยมตัดสินใจเข้าปกครอง เอส อี เอ สี่ ความมุ่งหวังของจักรวรรดิ การตอบสนองและปรับตัวของชาวพื้นเมือง ทำให้นโยบายการปกครองจักรวรรดินิยมและผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้นมีความแตกต่างกันด้วย
ผลกระทบทางการเมือง มีสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกจะเป็นส่วนของก่อนการยึดครอง หนึ่ง นโยบายของเจ้าอาณานิคมต่อสถาบันกษัตริย์ ขึ้นอยู่กับสถานะว่าเข้มแข็งหรืออ่อนแอ สอง ฝรั่งเศสยึดครองกัมพูชาได้ เสริมสถานะกษัตริย์กัมพูชาให้มั่นคงขึ้น จากเดิมอยู่ใต้อำนาจกษัตริย์สยาม แต่มาอยู่ในอารักขาของฝรั่งเศสกลายเป็นหุ่นเชิด สาม อังกฤษได้เสริมสถานะสุลต่านในมลายูให้มั่นคงขึ้น สี่ แต่สถานะกษัตริย์ในพม่า อินโดนีเซีย และเวียดนาม กลับถูกโค่นล้มหรือไม่ก็ถูกลดความสำคัญจนไม่อาจต่อต้านเจ้าอาณานิคม ห้า ฟิลิปปินส์ ซึ่งเพิ่งมีสถาบันกษัตริย์อยู่เดิม จึงไม่ได้รับผลกระทบในแง่นี้ ต่อไปในส่วนที่สองจะเป็นในส่วนของการปกครองหลังการยึดครอง หนึ่ง อังกฤษดูจะปกครองได้ดีกว่าเจ้าอาณานิคมอื่นในพม่า อังกฤษทำลายสถาบันกษัตริย์ ใช้นโยบายแบ่งแยกและปกครอง ในมลายูอังกฤษจัดการปกครองต่างกันสามแบบ ขึ้นอยู่กับผลประโยชน์และตำแหน่งยุทธศาสตร์ สอง ฝรั่งเศสมุ่งกอบโกยผลประโยชน์มากกว่าพัฒนา ดูจากชาวพื้นเมืองต่อต้านและไร้ความเสถียรภาพภายหลังสิ้นสุดการยึดครองของฝรั่งเศส สาม ฮอลันดา แม้จะไม่ได้พัฒนาเท่าอังกฤษ แต่ก็ไม่ได้ย่ำแย่เหมือนฝรั่งเศสในฮอลันดา แต่สร้างความเป็นหนึ่งเดียวและวางรากฐานประชาธิปไตย สี่ ฟิลิปปินส์ เมื่ออยู่ภายใต้การยึดครองของสเปน มีสถานะไม่ดีไปกว่าชาวพื้นเมืองอินโดจีนของฝรั่งเศส ห้า เมื่อสหรัฐอเมริกาเข้ามาชาวพื้นเมืองดูเหมือนจะมีอนาคตมากขึ้น เพราะสหรัฐวางรากฐานประชาธิปไตยและเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองตนเองในระบบรัฐสภา
ผลกระทบทางเศรษฐกิจ หนึ่ง เจ้าอาณานิคมมุ่งเน้นเพิ่มผลผลิตเกษตร ผลผลิตสินค้า กอบโกยทรัพยากรให้ได้มากที่สุด สอง ผลประโยชน์อยู่ในมือเจ้าอาณานิคมหรือชาวพื้นเมืองชั้นสูง สาม ชาวพื้นเมืองส่วนใหญ่ถูกเกณฑ์แรงงาน กลายเป็นหนี้ สูญเสียที่ดิน สี่ ชาวพื้นเมืองเพียงเฝ้าดูความเปลี่ยนแปลงและทนรับผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยไม่มีสิทธิเรียกร้องใดๆ ห้า ในแง่ผลผลิต อาณานิคมของอังกฤษพัฒนาผลผลิตการเกษตรได้มากที่สุด ทั้งข้าวจากพม่าหรือยางพาราและดีบุกจากมลายู หก การบริหารของฝรั่งเศสที่ได้รับประสิทธิภาพ ทำให้ชาวพื้นเมืองในอินโดจีนส่วนใหญ่ต้องแบกรับภาษี แต่ชนชั้นสูงไม่ต้องเสียภาษี ทำให้ความเหลื่อมล้ำทางชนชั้นระหว่างคนจนกับคนรวยในอินโดจีนมีมากขึ้น
เจ็ด ฮอลันดาบังคับการเพาะปลูก ชาวพื้นเมืองยากจนลงและอดอยากมากขึ้น แม้จะปรับปรุงในภายหลัง แต่ภาพรวมชาวพื้นเมืองยังคงได้รับผลผลิตตอบแทนเพียงเล็กน้อย เมื่อเทียบกับเจ้าอาณานิคมฮอลันดา แปด ฟิลิปปินส์ดูเหมือนจะเคราะห์ร้ายและได้รับโชค เพราะสเปนทำให้ชาวพื้นเมืองต้องสูญเสียที่ดินทำกิน แต่เมื่อสหรัฐเข้ามา สถานะทางเศรษฐกิจของชาวพื้นเมืองฟิลิปปินส์ดีขึ้นอย่างมาก
ต่อมาผลกระทบทางสังคม คุณภาพชีวิตของชาวพื้นเมืองขึ้นอยู่กับนโยบายทางการเมืองและเศรษฐกิจ ชาวมาลายูที่ได้รับการศึกษาสาธารณสุข โครงสร้างพื้นฐานที่ดี ช่วยให้คุณภาพชีวิตดียิ่งขึ้น ส่วนในพม่าที่มีการพัฒนาทางสวัสดิการขั้นพื้นฐานที่ไม่ดีเท่ากับมาลายู ทำให้เกิดความแตกแยกระหว่างเชื้อชาติต่างๆ อย่างชาวพื้นเมืองของอินโดจีนและอินโดนีเซียก็ถูกกดขี่ไม่ต่างกันมากนัก ถูกละเลยที่จะพัฒนาสวัสดิการ เกิดความแตกแยกเป็นชนชั้น มีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจอย่างชัดเจน และคุณภาพชีวิตที่ไม่ได้รับการใส่ใจ ส่วนชาวฟิลิปปินส์เนี่ยหลังจากสหรัฐปกครอง ดูเหมือนว่าจะมีอนาคตที่สดใสกว่าในอดีต เพราะว่าการที่สหรัฐเข้ามาพัฒนาเศรษฐกิจและแก้ปัญหาที่ดินทำกิน ทำให้สภาพชีวิตของชาวพื้นเมืองเนี่ยดียิ่งขึ้นตามลำดับ